เพียงแค่โดนลมน้ำก็กลิ้งหลุดออกจากรถแล้วค่ะ ไหลง่ายไม่เป็นคราบเพราะว่าใช้เคลือบสีรถ Glossy Crazy ปรับโฉมใหม่ ด้วยสูตรเงาจัดไม่กลัวน้ำ ENIGMA เคลือบสี Glossy Crazy เพียงฉีดแล้วก็เช็ดเงาฉ่ำๆผิวรถลื่น ปรับสูตรดีกว่าเก่าน้ำไหลเป็นเม็ดเม็ดสามารถเช็ดรถได้ง่ายขึ้น น้ำไม่เกาะรถสีไหนๆก็เงาขั้นสุดอย่างเจ๋งเลยค่ะทุกคน ใครไม่ลองไม่รู้ ผู้ใช้หลายคนซื้อซ้ำดีจริงๆ โคตรเงา ใช้แล้วรถเงามากจนคนต้องเหลียวตามองนี่รถหรือกระจกคะเนี่ย ใช้ได้ทุกสีเงาได้ทุกคันไม่ว่าจะรถเก่านะคะ หรือว่าจะรถใหม่ก็ยิ่งเงาแสบตากันไปเลยทุกคน ยิ่งไปกว่านั้นใช้เช็ดฝุ่นได้ทั้งคัน เช็ดโครเมียมก็ได้ เช็ดตรงไหนก็เงา แค่เช็ดก็เงาแล้วจริงๆ ไฟหน้าไฟหลังกระจกก็ใช้ได้ ของดีคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ล้อแม็กก็เงาวับ แม้กระทั่งภายในรถก็เคลือบได้ พวงมาลัยเบาะคอนโซลแผงประตูแค่ฉีดแล้วเช็ดแค่นี้ก็เงาแล้วค่ะ ของมันต้องมีกันจริงๆ น้ำไหลเป็นแพเพราะรถไม่เคยเคลือบมาต้นเหตุของการเกิดคราบน้ำจากนั้นเช็ดรถแห้งแล้วมาลองกันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ENIGMA ของ Glossy Crazy เพียงแค่ฉีดแล้วเกลี่ยน้ำยาให้ทั่ว กลับผ้าแล้วเช็ดน้ำยาออกให้หมด มาลองเปรียบเทียบกันดูแล้วค่ะ โดยการที่เราแปะเทปกาวไว้แบบนี้จะได้เห็นชัดๆเลยว่าจุดที่เคลือบเอาไว้นะคะ กับที่ไม่เคลือบแตกต่างกันอย่างชัดเจน ซูมกันเข้าไปชัดๆฝั่งที่เคลือบและไม่ได้เคลือบสีต่างกันเลยค่ะ และคำว่าไม่กลัวน้ำต้องมาดูตรงนี้เลยค่ะ ดูจุดที่เคลือบกับไม่เคลือบซะก่อน เห็นไหมคะว่าน้ำมันเป็นเม็ดๆแล้วก็ไหลลงง่ายด้วยสูตรนี้เลย ENIGMA ของ Glossy Crazy นะคะ น้ำเป็นเม็ดแบบนี้ เคลือบแล้วหลังล้างรถเช็ดรถง่ายมากค่ะทุกคนหรือว่าจะไม่เช็ดแล้วเป่าด้วยไดร์แบบนี้ ตอนนี้โปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง ฟรี หนึ่ง เพียง สามร้อยห้าสิบ ฟรีผ้าไมโครไฟเบอร์ส่งฟรีทักหาแอดมินได้เลยจ้า